ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover สองจุดศูนย์ ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท ซูซูกินะครับแบรนด์รถยนต์ชั้นนำจากญี่ปุ่นนะครับประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีพร้อมขับขี่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับวัยทำงานนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ Dip ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับและมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับหนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียดแล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับสีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับตื่นมาสดชื่นส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับพร้อมลุยงานทั้งวันส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ไข่กูมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีนวัตกรรม SafeTech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรงซึ่งปลอดภัยมากๆทำให้เราไม่แพ้ไม่คันแล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนการรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ
ลิเวอร์พูลโอ้โห เสริมดุดันเหลือเกินนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทีมที่พร้อมที่สุดก่อน pre-season และทั้งที่ไม่มีสโมสรโลกนะ มาสามตัวแล้วนะครับ แบ็กซ้ายใหม่เคอร์เคส แบ็กขวาใหม่ฟิมปงนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกใหม่ฟลอเรียงเวียตศูนย์หน้ารอขายนูนเยสเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ กองหลังก็เดี๋ยวรอเกฮีมาแต่มันก็ชุดใหญ่ตัวจริงก็ยังอยู่ครบทั้งโคนาเต้ทั้งฟันไดมองให้ขุมกำลังลิเวอร์พูลที่ดูยกระดับขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดมั้งครับในฤดูกาลนี้อยากให้พี่เม้งสังคายนานะครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนการเสริมขนาดนี้ซึ่งปกติเขาไม่ทำขนาดนี้นะลิเวอร์พูล
อืม อืมใช่ลิเวอร์พูลเนี่ยลงทุนนะแต่ว่าไม่ได้ลงทุนเยอะทุกปีผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่แฟนบอลน่าจะถูกใจนะเพราะว่าตัวที่เติมเข้ามาเนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยวิเคราะห์มาทั้งซีซั่นแล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีแฟนบอลหลายคนถามผมบอกพี่ลิเวอร์พูลต้องเสริมตรงไหนยังไงเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังจากเห็นลิเวอร์พูลเล่นแล้วเนี่ยตำแหน่งเบอร์เก้านูนเยสโชต้ายังไม่ดีพอตำแหน่งเบอร์สิบโจนโซโบทำได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการยกระดับโดยเฉพาะในแชมเปี้ยนส์ลีกคุณต้องมีเบอร์สิบที่จัดจ้านกว่านี้แบ็คขวาคุณเสียเทรนต์คุณต้องซื้อมาใหม่ที่พร้อมใช้งานเพราะว่าแบรดลีย์เนี่ยยังวางใจไม่ได้ประสบการณ์น้อยมากส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยโรเบอร์สันเนี่ยโรยลาแล้วความผิดพลาดเราเห็นเป็นระยะซิมิกาสก็เป็นเสาหลักยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสี่จุดที่ผมพูดถึงแล้วอาร์เนอร์สล็อตเสริมเข้ามา ผมมองดูว่าเออแบบนี้มันเข้าท่าเข้าทางชุดเก่ายังอยู่โอเคเทนไปแต่ว่ามีฟิมปงมาชุดเก่ายังอยู่แล้วก็ได้ตัวใหม่เข้ามาเสริมในตำแหน่งสำคัญนี่ถ้าได้ศูนย์หน้าอีกตัวหนึ่งผมว่าซัมเมอร์นี้โอเคเลยแล้วก็พร้อมลุยทีเนี้ยอะไรจะเกิดขึ้นค่อยไปลุ้นข้างหน้าผมว่าเป็นการลงทุนที่แสดงให้เห็นว่าหลังบ้านแล้วก็เจ้าของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมีวิสัยทัศน์และจะยกระดับทีมแล้วมันต้องลงทุนครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีเงินแล้วคุณต้องต่อยอดไม่งั้นนะนักบอลมันก็จะหมดความท้าทายผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ซาร่าฟานไดเนี่ยต่อสัญญาเนี่ยส่วนหนึ่งนะเป็นเพราะแผนงานระยะยาวด้วยภายในปีสองปีนี้ผมเชื่อว่าแบบนั้นไม่งั้นเนี่ยคุณจะให้เขาต่อสัญญาเขามองเห็นสภาพทีมแล้วถ้าคุณขายเทนขายตัวดีออกไปแล้วคุณไม่ซื้อหรือคุณซื้อตัวที่ยังไม่ใช่ตัวตัวท็อปอ่ะผมว่ามันก็จะมีผลเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วอ่ะผมว่าลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้เสริมทีมได้ดีได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวดูว่าจะมีศูนย์หน้าตัวใหม่ไหมตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะ
ก็คือพี่เม้งจะสื่อว่าที่ซาร่ากับฟานไดต่อสัญญาคือเขาคงคุยกันว่าทีมชุดใหม่ที่เขาสร้างเนี่ยมันน่าจะดีพอที่จะคว้าแชมป์ในรอบสองปีที่สัญญาซาร่ากับฟานไดต่อไปประมาณนี้ถูกไหมครับ
มีส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกผมเชื่อแบบนั้นแต่ว่ามีส่วนอยู่ในนั้นไม่น้อยเพราะว่าซาร่ากับฟานไดผมเชื่อว่าเขามีข้อเสนอมีข้อเสนอที่สูงเข้ามาซาร่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าข้อเสนอมีมีเข้ามาเยอะผมว่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนี่แหละความทะเยอทะยานของสโมสรเนี่ยมีส่วนเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดมันมีเรื่องครอบครัวด้วยมีเรื่องของซาร่าเองก็อยากจะอยู่ในระดับท็อปไม่ได้อยากไปซาอุหรือไปลีกที่รองลงไป หลายอย่างมันรวมกันแต่ผมว่าความทะเยอทะยานของสโมสรมีส่วน ตรงนี้ชัดเจนแล้วก็พอคุณซื้อเวียสคุณเก็บซาร่าคุณเก็บฟานไดคุณซื้อฟริมปงคุณซื้อเคอร์เคสเนี่ย ทีเนี้ยคุณจะซื้อศูนย์หน้าดีๆเนี่ยมันมีโอกาสแล้วถ้าคุณยอมจ่ายเนี่ยผมว่านักบอลมันมันก็พร้อมมาเพราะว่าถ้าคุณเป็นศูนย์หน้าอ่ะสมมุตินะผมสมมุติให้ฟังสมมุติคุณติดต่ออีซักหรือเอกิติเก้เนี่ย แล้วคุณเอาแผนงานแผนใหญ่ไปกลางให้เขาดูเนี่ย คุณซื้อตัวนี้มาแล้วอย่างนี้มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะยกระดับไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีค่าจ้างให้แบบสมน้ำสมเนื้อเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้อีซักหรือว่าเอกิติเก้เนี่ยเกิดความสนใจได้นะอ่าทำไปเล่นไปมีส่วนแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสรไง
ทีนี้อยากให้พี่เม้งเจาะขุมกำลังหน่อยครับลิเวอร์พูลตัวจริงตัวสำรองตั้งแต่ประตูเลยจนแบบสิบเอ็ดตำแหน่งเลยอะครับว่าแบบมันแน่นหนาหรืออะไรยังไงฮะ
ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่ผมบอกในช่วงสัปดาห์นี้ว่าพร้อมเปิดฤดูกาลได้เลยทุกอย่างเขาลงตัวหมดแล้วเขามีตัวจริงมีตัวสำรองครบทุกตำแหน่งระบบการเล่นเกมรุกเกมรับหรือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เคยคว้าแชมป์ใหญ่มาเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมที่จะออกสตาร์ทซีซั่นใหม่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่พร้อมกลุ่มกำลังพร้อมหมดเลยเพียงแต่ว่า ลงไปแล้วเนี่ยจะเล่นได้ดีเหมือนซีซั่นที่แล้วไหมอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราดูความพร้อมเนี่ยเขาพร้อมเขาพร้อมที่จะเล่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าช่วง pre-season เนี่ยสล็อตจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอไหมกับการได้ฟลอเรนเวียสเข้ามาได้ได้แบ็กสองข้างที่บุกหนักเลยบุกจัดเลยเข้ามาเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไหมมองได้สองมุมอ่ะมุมแรกเนี่ยถ้านักเตะใหม่ต่อติดบวกกับนักเตะเก่าดีอยู่แล้วทีเนี้ยมันจะฉิวเลยแต่ถ้านักเตะใหม่ปรับตัวยังไม่ได้อ่าเขาเรียกว่ากระท่อนกระแท่นเนี่ยผลงานมันอาจจะไม่มาก็ได้มันก็มองได้สองแบบอืมแต่ว่าเรามองภาพรวมใหญ่เนี่ย ของเขาพร้อมแล้วนะเขาเขายกระดับขึ้นมาแล้วดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งทั้งตัวจริงและตัวสำรองสำรองเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจมากผมถึงบอกไงว่าถ้าคุณซื้อศูนย์หน้ามาตัวหนึ่งเนี่ยคุณขายนูนเยสไปเนี่ย ผมว่ายังโอเคศูนย์หน้าที่เข้ามาจะต้องดีกว่านูนเยสถ้าคุณจะขายอ่ะ แค่นี้คุณก็มีดีอาร์สแล้วคุณมีโชต้าแล้วคุณมีศูนย์หน้าตัวใหม่ เออคุณมีเวียสที่มาเล่นเป็นตัวนอกก็ได้เล่นตัวในก็ได้เนี่ยเกมรุกคุณจะหลากหลายแล้วซาร่าจะไม่แบกแล้วส่วนเกมรับเนี่ยคุณก็ต้องไปปรับจูนกันอีกหน่อยนึงเพราะเคอร์เคสกับฟิมปงแม่งบุกเหลือเกินข้างหลังเนี่ยจะจะต้านทานไหวไหมฟานไดโกนาเต้กราเฟนแบกเนี่ยจะเอาอยู่ป่ะ
อืม อืม อ่ะอย่างประตูอะครับอ่ามาบาดัสวิลลี่มาแทนเคเลเฮอร์ซึ่งก็น่าจะได้มีบทบาทในบอลถ้วยคิดว่าโกเพิ่งมาใหม่เขาจะให้เป็นมือมือหนึ่งในบอลถ้วยเลยไหมครับแบบตามสูตรเขาอะ
ถ้าบอลถ้วยผมว่าเขาเขา rotation อยู่แล้วนะทุกๆปีตั้งแต่ยุคเยอร์เกนคล็อปอ่ะแต่ผมว่านะซีซั่นใหม่เนี่ย เอฟ เอ คัพเนี่ยผมว่าสล็อตจะไม่ทำแบบเดิมแล้วเพราะซีซั่นที่แล้วเนี่ย
มีบทเรียน
มันเป็นแผลใหญ่นะเอาสำรองลงไปเล่นแล้วบุกเขาจริงยิงไม่ได้แล้วแพ้เนี่ยแล้วแพ้ทีมที่ด้อยกว่าเยอะเลยแบบเนี้ยมันเป็นแผลใหญ่แผลหนึ่งผมเชื่อว่าเขาเอาสำรองเล่นนะประตูแต่ว่า
เออ บวยแชมเปี้ยนชิพอะ
เขาจะไม่ประมาท เอาดาวรุ่งเอาสำรองเล่นเยอะแบบนั้นอีกแล้วตามความคิดผมนะเขาถึงต้องการเพิ่มขนาดทีมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นแค่พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกผมว่า เอฟ เอ คัพเนี่ย เขาไม่ทิ้งนะมันมีแผลใหญ่อยู่
อ่ะมันก็มีคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะครับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยคิดว่าเขาจะให้ใครออกสตาร์ทครับระหว่างฟริมปงหรือแบดลี่ครับ
ดูที่ช่วง pre-season ผมว่าจะมองเห็นถ้า pre-season ฟริมปงเข้ามาปุ๊บปั๊บโอ้โหต่อติดเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นได้เลยแบรดลี่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาดีดีประมาณหนึ่งแต่ยังไม่เห็นว่าแบบดีจัดๆเลยยังไม่เห็นเออมามาให้หายเหมือนกราเฟนแบกอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ากราเฟนแบกจะเล่นได้ดีขนาดนี้แต่พอเราเห็นเขาใน pre-season ปุ๊บเอ้ยแม่งเหมือนนักบอลใหม่เลยว่ะคนละคนเลยมาแบบพลิกโผมาเลยอ่ะถ้าฟริมปงเล่นในช่วง pre-season ได้ดีนะ มีโอกาสนะจะยึดตัวจริงเพราะซื้อมาเนี่ยเป้าหมายก็คือเอามาเล่นตัวจริงอยู่แล้วตามความคิดผมอ่ะถ้าเรามองจากรูปการโดยรวมเนี่ยฟริมปงต้องเป็นตัวจริงนะยกเว้นว่าเขาได้โอกาสแล้วเขายังปรับตัวไม่ได้เอออันเนี้ย
อ่ะ
อาจจะต้องเป็นแบรดลีย์ก่อนแต่โดยโดยพื้นฐานเนี่ย ผมว่าฟริมปงเนี่ยมันจะเป็นตัวจริง
ซ้ายนี่ก็น่าจะเคอร์เคสแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับไม่น่าพลิกโผ
อ่าเป็นเคอร์เคสก็เหมือนกันเคอร์เคสก็เหมือนฟริมปงอ่ะถ้ายังยังขยับปรับตัวแรกๆไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องเป็นซีมิกาสไปก่อนก็ได้
อ่าฟอร์เรียงเวียสก็ไม่น่าพลาดเพราะว่าซื้อมาราคาขนาดนี้ทีเนี้ยอย่างตรงจุดฟอร์เรียงเวียสนะครับมันจะสร้างความแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วเยอะไหมครับจากการใช้
ใช่ อืม
ระหว่างเวียสกับโซโบสไลเนี่ย
ต่างกันต่างกันเยอะเลยคือแค่เอาเวสโซโบแล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยอ่าเอเลียตัวเอาตั้งไว้เนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างเลยทั้งสี่ตัวนี้จะไม่เหมือนกันเลยอย่างโซโบอ่ะโจนเนี่ยเราเห็นแล้วโซโบดุดันใช่ไหมขึ้นลง
เอเลีย
box to box แย่งบอลแต่เขาขาดความคล่องตัวจัดจ้านหน้าลายกองหลังคู่ต่อสู้ส่วนเคอร์ติสโจนเนี่ยคล่องตัวกว่าเข้านอกออกในเชื่อมเกมดีแต่เขาไม่มีทีเด็ดแล้วก็ความเนี้ยบยังมีน้อยลูกผิดพลาดพลิกติดจ่ายติดอย่างนี้ให้เห็นส่วนเอเลียตเนี่ยเจ็บไปนานแล้วก็ลงมายังยังทำผลงานได้ไม่ต่อเนื่องตำแหน่งเขาเนี่ยอยู่ด้านข้างผมว่าเขาถนัดดูเป็นธรรมชาติถ้าเขามาเล่นเป็นเบอร์สิบข้างในเนี่ยผมว่าเอเลียตยังไม่ดีพอนะยังไม่ดีพอเขายังเป็นรองโซโบเป็นรองโจนเขาจะเบียดเวียสไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้มันจะเป็นของโฟเรนเวียสและโจนกับโซโบเนี่ยอาจจะได้เล่นถ้าหากว่าเขาขยับเวียสไปเล่นด้านข้างหรือเอาไปเล่น false nine เลยเนี่ยโจนกับโซโบจะมีโอกาสเอเลียตจะเป็นตัวสำรองลำดับที่สามที่สี่เลยนะเพราะว่าปีกเนี่ยนอกจากมีดีอาร์สมีซาร่าเขายังมีกัคโปอีกเพราะฉะนั้นเอเลียตจะอยู่จะจะอยู่ตัวนอกผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าฟุตบอลทีมนึงเนี่ยอยู่ข้างสนามเนี่ยคุณเข้ามาใหม่หรือว่าคุณเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยเอาขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่ปุ๊บเนี่ยเป้าหมายแรกคุณต้องเบียดให้เข้ายี่สิบตัวก่อนพอเบียดเข้ายี่สิบตัวปุ๊บคุณต้องเข้าไปอยู่ในสิบแปดตัวให้ได้เสร็จแล้วคุณต้องเบียดเข้าไปอยู่ในข้างสนามแต่ละนัดให้ได้เป้าหมายต่อไปคือเบียดข้างสนามเข้าไปนั่งได้แล้วคุณต้องเบียดเป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งให้ได้ก่อนที่คุณจะลงสนามไปเป็นตัวจริงมันมีขั้นตอนมีลำดับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตำแหน่งทุกสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมันเห็นหน้าตากันมันรู้เลยว่าจะต้องเบียดกับใครตำแหน่งมึงอยู่ตรงไหนเอเลียตมันต้องรู้เลยว่า มันจะต้องเบียดกับกัคโปดีอาซาร่าหรืออะไรตามข้างในมีโจนมีโซโบเข้าไปลองแล้วไม่ดีพออันนี้หมายถึงซีซั่นที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอเลียตมันมันถึงมีข่าวย้ายทีมไงเพราะว่า มองไปก็เห็นแล้วว่าเป็นตัวสำรองลำดับที่สี่ที่สามที่สี่หรือที่สามส่วนเวียสเนี่ยผมมองว่ามันหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าสล็อตจะเล่นแบบไหนผมว่ามีโอกาสได้ใช้หมดเพราะว่าเราเห็นนะพักครึ่งปุ๊บไม่ดีเขาเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแบบว่าไม่กลัวด้วย ใส่ตัวรุกเพิ่มถ้าต้องการประตูดันกองหน้าถอดกองกลางอะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวียสเข้ามาจะมีตัวเลือกเยอะแล้วมีตัวเลือกมีทางเลือกให้เยอะมีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะ
ดูทรงแล้วไม่น่าได้อยู่ต่อนะครับเอเลียตเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีตำแหน่งเล่นแล้วมีข่าวบางๆกับไบรตันด้วย
แต่ผมบอกตรงผม ผมเสียดายนะผมเสียดายเอเลียต character ดีล่าสุดผมดูเขาเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชนะสเปนนะยิงประตูได้ด้วยเอเลียตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ character ดีนักบอลแบบเนี้ย ผมชอบนะมันสู้ดีแล้วมันยิงบอลมีน้ำหนักกองหน้าตัวรุกเนี่ยมันต้องยิงบอลคมยิงบอลหนักระดับหนึ่งผมเคยเคยเห็นเอเลียตทำได้ดีอยู่เสียดายแต่อย่างว่าแหละถ้าเด็กอยากเล่นเนี่ยคุณก็คุณก็ต้านทานเขาไม่ไหวเพราะว่าจะให้เขามานั่ง ฝีเท้ามันก็ไม่พัฒนาอีกอยู่ที่เอเลียตแล้วก็อยู่ที่สล็อตเนี่ย ถ้าสล็อตมองว่าเอ้ยเดี๋ยวให้โอกาสเว้ยเอเลียตมันก็จะรอได้แต่ถ้ามองดูแล้วเนี่ยไม่ใช่มันต้องไปมันก็เหมือนเจดอนซานโชกับแมนซิตี้และเป๊ปไม่ได้อยากขายนะพ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้ย้ายแต่ซานโชอยากย้ายเพราะซานโชอยากเล่นมันเลยไปดอร์ทมุนด์เป๊ปเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยมีความคิดจะขายนักบอลนะส่วนใหญ่นักบอลจะไปเองซึ่งตรงนี้โอเคมันพูดให้หล่อมันพูดได้เพราะนักบอลอยากเล่นก็เลยต้องไปแต่มึงก็คือมึงไม่ใช้มันแล้วมึงก็อยากให้มันอยู่เนี่ยนักบอลมันก็ไม่อยู่โฟเดนเนี่ยยอมที่จะรอโอกาสมันโตขึ้นมาพร้อมกันกับซานโชเห็นไหมแต่โฟเดนกว่าจะได้เกิดหลังซานโชอีกสองปีกว่าจะได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ต่อเนื่องอ่ะใช่ไหมแต่ซานโชมันรอไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอเลียตเนี่ยเขาจะรอไหมล่ะด้วยอายุเนี่ยยี่สิบสองแล้วอ่ะผมเคยบอกว่านักบอลถ้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วเนี่ยมันอยากเล่นแล้วมันไม่มานั่งแล้วถ้าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าโอเคยี่สิบเนี่ยแต่พอยี่สิบสองแล้ว ให้มาซ้อมอยู่กับทีมแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันอยากเล่นแล้ว เพราะฉะนั้นการย้ายทีมเนี่ยมันจะวินทั้งสองฝั่งคือนักบอลได้เล่นสโมสรก็ได้ปล่อยนักบอลออกไปอันนี้น่าสนใจนะอนาคตเอเลียตจะเป็นยังไง
ครับ อ่ะทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากในตลาดนี้ของลิเวอร์พูลนอกจากการซื้อพวกซูเปอร์สตาร์ครับคือเดินดีลไวมากนะครับคือทีมที่จะเดินดีลไวขนาดนี้มันก็จะมีไอ้พวกแก๊งสโมสรโลกถูกไหม ถ้าเราสังเกตอย่างแมนซิตี้อย่างเชลซีได้เลียมดีแลปไอ้พวกจะไปแข่งสโมสรโลกเสริมทัพเนี่ยจะไวแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ไปแข่งแต่ไวมากนะครับซึ่งพี่เม้งอ่ะพูดหลายรอบมากเรื่องแบบ pre-season ตัวใหม่มา pre-season แต่ว่าวันนี้อยากให้ขยายความนะครับว่ามันสำคัญมากขนาดไหนที่ตัวใหม่ได้มา pre-season ไม่ได้แบบย้ายช่วงท้ายๆตลาดบอลเตะไปแล้วหรือกลางๆ pre-season ไปสามนัดแล้วมาเล่นนัดสุดท้ายอะไรเงี้ยมันสำคัญมากขนาดไหนครับอยากให้อธิบายอย่างละเอียดนะครับ
โอ้โห สำคัญมากเลยแหละโค้ชทุกคนจะพูดเรื่องนี้ทุกๆปีอโมริมเนี่ยข่าวก็ยังบอกเลยว่าวงในก็ไม่ได้ไม่ได้อ้างบทสัมภาษณ์นะอโมริมอยากได้นักบอลใหม่ก่อนเปิดซีซั่นซึ่งกำหนดแล้วเป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมนักบอลจะเข้าแคมป์ pre-season เนี่ยอยากได้เพราะอะไรความสำคัญเหรอหนึ่งนักบอลเนี่ยปล่อยผีออกไปเนี่ยแต่ละคนนะแม่งบางคนก็ปล่อยตัวไม่ดูแลบางคนยังออกกำลังกายอยู่เพราะเนี่ยพอมาเจอกันใหม่ปุ๊บเนี่ยสภาพมันไม่เหมือนเดิมก็ต้องมาขุนมาจับฟิตเนสจับวิ่งจับอะไรอีก ทีนี้ไอ้ตัวใหม่เนี่ยถ้าไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยมึงควรจะต้องมาให้ทัน pre-season เพื่อมาทำความเข้าใจมาพูดคุยระบบที่จะเล่นตำแหน่งที่มึงจะเล่นจะถนัดเดี๋ยวลองตรงนู้นตรงนี้ pre-season เนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องก็บอกแล้วว่าอุ่นเครื่องสมมุติว่า คุณซื้อเวียสมาเอ้ยระหว่างซ้อมเนี่ยอ่ะมึงเล่นเบอร์สิบอ่ะเดี๋ยวมึงเล่นปีกขวาปีกซ้าย false nine แล้วแต่ทีเนี้ยไอที่ซ้อมมาอ่ะลองลงไปเล่นเด็กอุ่นเครื่องครึ่งแรกอาจจะเล่นบทบาทนี้ครึ่งหลังเล่นบทบาทนี้และ pre-season สำคัญมากๆสำคัญแล้วมีผลต่อฤดูกาลปกติด้วยคุณเห็นฤดูกาลที่แล้วไหมล่ะลิเวอร์พูลอ่ะ pre-season ลงปุ๊บนัดสองนัดสามนัดผมเห็นแล้วเฮ้ยลิเวอร์พูลแม่งพร้อมแล้วติดตั้งระบบเสร็จเห็นวิธีการเล่นแล้วเอ่อจาก สี่ สาม สาม เป็นเหมือน สี่ สี่ สอง หรือใครจะเรียก สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็แล้วแต่ รูปแบบการยืนเปลี่ยนแล้ววิธีเล่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแต่ไม่มากเปลี่ยนลูกเล่นไม่ press หนักเหมือนเดิมเหมือนยุคคล็อปใช้จังหวะเอาแต่บีบสูงทำความเข้าใจช่วง pre-season ซ้อมซ้อมมาพอสมควรพอจบ pre-season มีเวลา สี่ห้า นัดปุ๊บลิเวอร์พูลต่อติดเลยเห็นไหมความสำคัญอยู่ตรงนี้นะผมบอกได้เลยว่า pre-season ฤดูกาลที่แล้วที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ย pre-season มีส่วนไม่น้อยเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวตอน pre-season แล้วพอเปิดฤดูกาลปุ๊บเล่นได้เลย เครื่องร้อนแล้วเหมือนคุณอุ่นเครื่องจนร้อนแล้วอ่ะก่อนลงสนามคุณนวดน้ำมันนวดไร warm จนเต็มที่เหงื่อเหงื่อซกแล้วอ่ะ พอเป่านกหวีดปุ๊บคุณวิ่งใส่ได้เลยนั่นแหละลิเวอร์พูลเป็นแบบนั้นทุกทีมต้องเป็นแบบนั้นนะแต่คุณดูอ่ะผมยกตัวอย่างแมนยูบ่อยๆเพราะมันเป็นทุกปีเข้าสู่ฤดูกาลมึงยังซื้อไม่เสร็จปิดฤดูกาลแล้วนักบอลเพิ่งมามาบางคนเล่นไม่ได้เจ็บอีกโอ้โห หนักกลายเป็นว่าเปิดฤดูกาลกลายเป็น pre-season ผมพูดแบบนี้มาสองปีแล้วแมนยูเอาช่วงเปิดฤดูกาลเป็น pre-season สามนัดห้านัดแรกเนี่ยเละเทะบอกได้เลยเพราะว่าคุณ pre-season ไม่พร้อมและก็เรื่องนี้ผมก็พูดมาหลายรอบว่าปฏิทินกีฬาหรือว่า กำหนดการที่เขาตั้งมาเนี่ยเขาตั้งมาเป็นปีคุณต้องรู้ล่วงหน้าคุณจะมาบอกว่าขายนักบอลไม่ได้หรือว่าซื้อนักบอลไม่ได้อะไรมันไม่ใช่ปัญหาปัญหามันอยู่ที่คุณเนี่ยแหละไม่บริหารจัดการที่ดีมันเลยไม่พร้อมถ้าคุณพร้อม pre-season ปุ๊บเนี่ยเข้าไปสู่ฤดูกาลเนี่ยมันจะต่อติดได้เร็ว
ชัดเจนนะเพราะบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจคิดว่า pre-season มันแค่เหมือนมา warm warm ให้ร่างกายฟิตอย่างเดียว
ไม่ใช่
จริงๆมันมีมากกว่านั้นจริงนะมันมีคนคิดอย่างนี้จริงนะว่าแบบ pre-season เหมือนแค่เออมาซ้อมรวมซ้อมสนามจริงมา warm ให้แบบความฟิตมันกลับมาจริงมันมีเรื่องของความเข้าใจกันมีเรื่องของความเข้าใจแผนแท็กติกแล้วก็
คือ
สภาพร่างกายด้วยเนาะ
คือ ผมอธิบายซ้ำอีกทีว่าลองฟังคำพูดอโมริมเด็กเขาเข้ามากลางซีซั่นเห็นไหมเราไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันพักวันสองวันเดินทางแข่งอีกแล้วพักวันสองวันแข่งอีกแล้วเดินทางเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจแม่งสำคัญมากนอกสนามเนี่ยคนเป็นแฟนบอลดูเสร็จเล่นเสร็จ เฮเสร็จนอนเดี๋ยวอีกสองวันวันมาดูใหม่แต่นักบอลแม่งปัญหาเกิดจะแก้ยังไง ไอ้นี่ก็เจ็บกูอยากให้ไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นมาสองเกมลงอีกนัดที่สามไม่ไหวไอ้นี่ลงแทนดีไหมเอาไม่พร้อมอีก เพราะว่าประสบการณ์น้อยไม่ค่อยได้เล่นเอาไม่กล้าอีกงั้นเอาไอ้นี่มาเล่นแทนเห็นไหมแล้วก็ไม่ได้ซ้อมด้วยกันทีมชุดใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่านักฟุตบอลทีมชุดใหญ่เนี่ยนะมันไม่มีเวลามาซ้อมมาทำความเข้าใจแบบที่เราเข้าใจกันแบบแฟนบอลเนี่ยมันไม่ใช่นักบอลชุดใหญ่เนี่ยมันต้องพร้อมเล่นเลยเพราะเวลาจะหมดไปกับการเดินทาง ถูกป่ะ การแข่งขันผมเคยอธิบายแล้วเนี่ยอย่างสมมุตินะคุณเล่นวันเสาร์วันอาทิตย์พักวันอาทิตย์พักปุ๊บวันจันทร์เนี่ยไอ้คนที่เจ็บเนี่ยฟกช้ำดำเขียวอ่ะมึงฟื้นฟูไปไอ้คนที่เหลือมาซ้อมเดี๋ยววันพุธเนี่ยคุณจะเล่นสมมติคุณเล่นบอลทั่วยุโรปเนี่ยพอคุณซ้อมเบาๆวันจันทร์ปุ๊บวันอังคารอีกมื้อหนึ่งปุ๊บเย็นคุณต้องเดินทางแล้วนะเพราะคุณเตะวันพุธคุณเตะวันพุธเดินพอคุณซ้อมเสร็จช่วงช่วงสายช่วง เที่ยงบ่ายปุ๊บ เย็นๆคุณต้องเดินทางแล้ว เออ เดินทางไปเดินทางไปปุ๊บไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณต้องไปซ้อมสนามที่คุณจะแข่ง วันพรุ่งนี้ซ้อมไฟซ้อมสนามจริงในวันอังคารนึกออกยังคุณต้องไปซ้อมตอนทุ่มหนึ่งตอนสองทุ่มแล้วแต่เขาจะวางไว้ทีมไหนซ้อมก่อนซ้อมหลัง เสร็จแล้วคุณก็ค้างอีกวันหนึ่งเนี่ยคุณก็รอเตะเห็นไหมพอเตะเสร็จปุ๊บวันพุธถ้าไม่ไกลไม่ใช่พวกรัสเซียโรมาเนียพวกนี้มันไกลคุณก็ถ้าบินกลับเลยบอลเตะสองทุ่มที่ยุโรปเลิกสี่ทุ่มบินกลับเลยกว่าจะเก็บข้าวของอะไรเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้นอนเนี่ยข้ามไปวันพฤหัสแล้วเห็นไหมวันพฤหัสปุ๊บมาสะเงาะสะแงะแล้วอ่าเหมือนเดิมฟื้นฟูใครเจ็บนู่นนั่นเดี๋ยววันศุกร์ซ้อมอีกทีวันเสาร์เล่นอีกแล้วมันเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณลองคิดดูดิว่าเอาเวลาไหนเนี่ยมาทำความเข้าใจมาซ้อมซ้อมตรงนี้ซ้อมตรงนั้นซ้อมตรงนี้เอาใหม่สิตรงนี้ไม่ดีเอาใหม่สิไม่มีเวลาหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อนักบอลเนี่ยสำคัญมากตรงนี้แหละคุณต้องซื้อนักบอลที่มันเข้าใจเกมได้ง่ายนอกจากแข็งแรงคุณภาพดีทักษะความสามารถดีแล้วสมองแม่งต้องดีด้วยร่างกายไม่ต้องดีเพราะว่าเตะสัปดาห์ละสองเกมมันไม่มีเวลาให้คุณได้พักหายใจเลยด้วยซ้ำเห็นไหมผมถึงบอกไงว่านักฟุตบอลแมนยูเนี่ย มันไม่มีความพร้อมในแต่ละด้านเลยสภาพจิตใจทัศนคติวินัยร่างกายและกำลังหนักแถมบางคนเจ็บอีกเนี่ยนี่คือความผิดพลาดที่มัน สั่งสมมาเป็นสิบปีเนี่ยของของหลังบ้านคุณดูทีมที่ เขาประสบความสำเร็จที่ดูใกล้ๆเนี่ยคุณดูแมนซิตี้ดูลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีปัญหาผู้เล่นเจ็บเหมือนกันแต่ว่าเขาหาทางแก้แล้วก็เขาซื้อนักบอลที่มีคุณภาพตรงสเปคมาเขาถึงยืนระยะได้สุดท้ายก็คือการบริหารจัดการทั้งหมดเลยเนี่ยจาก pre-season เห็นไหมผมย่อยให้เลยว่าปัญหาของแมนยูคืออะไรแล้วคุณต้องเจออะไรแล้วคุณเจอแบบนี้ทุกปีแต่เสือกไม่แก้ไงปล่อยแม่งเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นปัญหาเดิมปัญหาเดิมปัญหาเดิมสุดท้ายคุณก็ไล่โค้ชแล้วแม่งก็เรียกมาใหม่วนเวียนไปวนเวียนมาก็อยู่ข้างบนถ้าคุณบริหารจัดการดีปัญหาเรื่องพวกนี้มันจะน้อยลง
โอเคนะครับ ใครเข้ามาใหม่ๆ กด Subscribe ด้วยนะครับกำลังสนุกเลย